พระบิดาเจ้าลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้วันสงกรานต์ที่พระองค์จะทรงโปรดปกป้องคุ้มครองพี่น้องที่เดินทางกลับบ้านให้อุบัติเหตุบนรถนั้นน้อยข้าแต่พระเจ้าหรือเป็นศูนย์ในบางจังหวัดขอพระเจ้าทรงโปรดคุ้มครองการเดินทางและพี่น้องของเราที่เดินทางไปเยี่ยมญาติไปต่างจังหวัดหรือไปท่องเที่ยวพักผ่อนขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองให้เขาเดินทางไปและกลับด้วยความปลอดภัยตลอดทุกระยะเส้นทางที่เดินทางนั้นจะไม่มีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้นกับเขาและขอพระเจ้าอวยพรทุกๆครอบครัววันของครอบครัวให้ทุกๆครอบครัวนั้นเต็มไปด้วยพระคุณความรักสันติสุขเป็นครอบครัวที่แข็งแกร่งสังคมจะมั่นคงแข็งแกร่งเมื่อหน่วยเล็กที่สุดคือครอบครัวนั้นมีความเป็นเอกภาพมีความมั่นคงและแข็งแกร่งขอพระเจ้าอวยพรทั้งสามีภรรยาพ่อแม่ลูกที่จะผูกพันรักกันทั้งครอบครัวเชิงเดี่ยวและครอบครัวเชิงขยายข้าแต่พระเจ้าให้มีความสมัครสมานสามัคคีและขอพระเจ้าอวยพรผู้สูงอายุเนื่องจากวันที่สิบห้านั้นเป็นวันของผู้สูงอายุขอให้ผู้สูงอายุนั้นมีสุขภาพจิตที่ดีมีขวัญกำลังใจที่ดีมีการอวยพรมีการดูแลจากลูกหลานข้าแต่พระเจ้าให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอการปกป้องคุ้มครองที่จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุใดๆเกิดกับผู้สูงอายุและโดยเฉพาะในพี่น้องในคริสตจักรแห่งนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลเราขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมนมัสการพระเจ้าและร่วมกันเฉลิมฉลองวันสงกรานต์ในคริสตจักรในวันนี้เราขอขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู